ในปี 2024 นี้ถือเป็นครบรอบ 20 ปีพอดีของ Foster Home for Imaginary Friends หรือบ้านของผองเพื่อนในจินตนาการที่ออกฉายครั้งแรกในปี 2004 นะครับ เรื่องนี้ถือเป็นหนึ่งเรื่องในตำนานที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กยุคไหน ดูแล้วก็ต้องทัดใจกับประเด็นที่ผู้สร้างเขาต้องการจะสื่อจริงๆนะครับ ใครบ้างที่ไม่มีเพื่อนในจินตนาการตอนเด็ก และใครบ้างที่ไม่อยากให้เพื่อนๆเหล่านั้นออกมาเล่นกับเราในชีวิตจริงใช่ไหมครับ และด้วยประเด็นเหล่านี้แหละก็เลยทำให้ Foster Home เข้ามาเป็นหนึ่งในการ์ตูนในดวงใจของใครหลายคนตลอด 2 ทศวรรษที่ผ่านมา โดยตลอดเรื่องราวของ Foster Home เนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครในจินตนาการของแม็กเด็กน้อยวัย 8 ขวบ ตัวละครหลักของเรื่องที่ได้สร้างเพื่อนๆของเขาขึ้นมามากมาย แต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นเพื่อนเกลอตัวหลักเคียงข้างเขาเลย ที่เอาจริงๆก็ทั้งแสนดีแสนดี แต่บางทีเนี่ยก็ทำตัวน่ากำหมัดซะจริงๆ และใน Lost in Toon Profile EP นี้เราจะมาพูดถึงเจ้าเพื่อนตัวแสบของแม็กกัน แล้วทุกคนจะคิดถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอนกับเปิดประวัติบลูครับ
Though we may want to jump it twice. Better make it eight. Hello? How am I supposed to get a shark if I keep getting disconnected?
บลูเจ้าเพื่อนตัวฟ้าของแม็กเนี่ยเขามีชื่อเต็มว่าบูลกาดบลูคิวคาซูที่นับเป็นหนึ่งในตัวละครหลักร่วมกับแม็กและเป็นเพื่อนในจินตนาการที่แม็กสร้างขึ้นใน Foster Home ครับบลูถือเป็นเพื่อนที่แสนดีของแม็กเลยนะครับไปไหนไปกันผ่านอะไรมาด้วยกันก็เยอะ แต่ทว่าในบางทีเนี่ยเจ้าบลูก็กลับกลายเป็นกึ่งๆตัวร้ายของซีรีส์นี้ไปซะเอง ขึ้นอยู่กับอีโก้ของบลูว่าจะกำเริบตอนไหน หรืออยู่ๆเกิดจะเพี้ยนๆขึ้นมา ก็ทำเอาแม็กกับเราคนดูเนี่ยปวดหัวได้เหมือนกัน ซึ่งบลูเนี่ยเป็นตัวละครตัวเดียวในเรื่องนี้เลยนะครับที่ปรากฏตัวในทุกตอนของซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นยาวหรือสั้นจะ comics หรือว่าจะเป็นแฟนฟิกพี่แกมาหมด ขนาดแม็กที่เป็นตัวหลักกว่าเนี่ยก็ยังมีตอนที่ไม่ได้โผล่มาบ้างเลยนะเนี่ยโดยในเรื่องนั้นแม็กได้สร้างบลูเพื่อในจินตนาการของเขาขึ้นมาตอนวัย 3 ขวบ ตอนนั้นนะมันมีเหตุให้แม็กต้องเสียผ้าห่มสุดห่วงของเขาไปนะก็เลยซึมๆและสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาเป็นบลูนั่นเอง โดยที่เรื่อง Foster Home เนี่ยมันจะเริ่มตอนที่แม็กอายุ 8 ขวบเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นบลูตั้งแต่ตอนแรก แปลว่าเรื่องราวของ Foster Home นั้นดำเนินเรื่องในช่วงที่บลูนั้นเกิดมาได้อายุ 5 ขวบแล้วนั่นแหละครับตัวละครบลูเขาเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายเมือกนิดๆคล้ายเยลลี่หน่อยๆ ลักษณะสีตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าตามชื่อที่เล่นคำมานะครับเขามีตาโปน มีแขนโค้งๆ ปากเล็กๆ แล้วก็จะมีมือเป็นมนๆ ไม่มีนิ้วเหมือนสามสาว Powerpuff Girl นั่นแหละครับบลูนั้นสูงประมาณ 2 ฟุตเอง หรือว่าประมาณ 60 เซนเท่านั้น เขาหนักเพียงแค่ 10 ปอนด์และตอนที่พี่แกเดินไปเดินมาตามพื้นเนี่ยพื้นผิวแกเวลาเสียดสีกับพื้น มันจะดังเอียดเอียดเหมือนใส่รองเท้าที่พื้นเหนียวมากๆด้วยเหตุเพราะลักษณะผิวของบลูเนี่ยมันคล้ายกับเมือกเหนียวๆนั่นแหละ
Coco, you and your cronies thought you could best me. You were so wrong. <laughs>
จริงๆ ตรงเนี้ยต้องขอบคุณงานภาพของคริกแมคคเคนตัวผู้สร้างเขานะที่วาดบลูมาในสไตล์ 2D เพราะว่าถ้าวาดมามีแสงเงาสมจริงเนี่ยมันคงจะดูแวววาว แล้วก็เป็นเมือกเมือกแหม่งแม่งชอบกลนะครับแต่จะว่าไปก็ไม่ใช่ไม่เคยนะครับเพราะเราเคยเห็นบลูแบบ 3D มาแล้วก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะและก็น่ารักอยู่นะเนี่ยโดยตลอดทั้งเรื่องเราก็จะเห็นบลูใส่ชุดอื่นอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อคลุมชุดปาร์ตี้มีใส่เสื้อกันหนาวบ้างเสื้อกันฝนบ้างตามแต่สถานการณ์ไปนะครับแต่ส่วนใหญ่พี่แกก็จะล่อนจ้อนตัวสีฟ้าแบบนี้เนี่ยแหละในเรื่อง Foster Home นั้นบุคลิกและนิสัยใจคอของบลูเรียกว่าเป็นทีเด็ดของเรื่องนี้เลยเพราะพี่แกเนี่ยมีอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Foster Home เนี่ยหลักๆก็จะมาจากที่บลูมันงี่เง่าเนี่ยแหละคือบลูเนี่ยเขาเป็นคนฉลาดหัวไวก็จริงนะครับแต่ก็เป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆแม้ว่าในซีซั่นที่1บลูจะยังดูแสนดีกับแม็กช่วยเหลือกันไปไหนมาไหนด้วยกันแต่ตั้งแต่ซีซั่นที่2เป็นต้นไปเนี่ยเรื่องจะพัฒนาบุคลิกตัวละครของเขาให้มีความเพี้ยนมากขึ้นมีความขี้อิจฉาหลงตัวเองเจ้าเล่ห์แล้วก็ทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจอยู่บ่อยๆตรงกันข้ามกับแม็กที่เป็นเด็กฉลาดถ่อมตัวเรียบร้อยแบบคนละขุมเลยคือเรียกว่าเป็นตัวปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องราวใน Foster Home ขึ้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับโดยในตอน Camp Keep a Good Mac Down เห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าบลูเนี่ยมันถนัดก่อความวุ่นวายสุดๆมันเล่นกินอาหารและดื่มน้ำจนหมดคนเดียวไม่แบ่งใครเลยแบบเห็นแก่ตัวมากๆแต่ถ้าว่าในตอน Read 'Em and Weep เราจะเห็นบลูห่วงใยเพื่อนๆมากๆนะเมื่อเอดูอาโดนั้นถูกยิงโดยนักล่าทีเนี้ยไอ้เจ้าบลูมันก็หลั่งน้ำตาและสารภาพว่าเอดูอาโดเนี่ยมีความหมายต่อเขามากในฐานะเพื่อน blah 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 แต่ว่าภายหลังเนี่ยเขากลับพบว่าเฮ้ยเอดูอาโดมันไม่ได้เป็นอะไรมากดีหว่าทีนี้ไอ้เจ้าบลูก็เลยพยายามบ่ายเบี่ยงว่าเฮ้ยที่ฉันร้องไห้เสียใจเมื่อกี้อ่ะมันก็แค่การแสดงหรอกนะแล้วก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะอย่างนั้นนอกจากนี้ในตอน The Sweet Stench of Success Bloo ยังโชว์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยห่วงใยแม็กและเพื่อนๆของเขาแบบสุดๆด้วยนะครับคือตอนนี้บลูจะต้องไปเป็นดาราและห่างกับเพื่อนพี่แกก็จะบอกผู้อำนวยการสร้างฮอลลีวูดอยู่เรื่อยๆว่าเขาเนี่ยอยากกลับบ้านเรื่องน้อยขอโทรหาแม็กเพื่อนรักได้ไหมเขาคิดถึงเพื่อนเหลือเกินซึ่งสุดท้ายแล้วบลูก็จะสารภาพว่าเขาอ่ะไม่ต้องการอะไรนอกจากเพื่อนรักจะอะไรเขาก็ไม่สนน่ะขอแค่มีเพื่อนก็พอแต่พอถึงจังหวะต้องบอกความจริงในใจกับเพื่อนก็ดันปากแข็งตลอดแล้วก็พยายามจะบอกเพื่อนๆว่าพวกเขาสำคัญกับเจ้าตัวขนาดไหนในแบบของตัวเองซึ่งก็จะไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายแล้วบลูก็จะได้เพื่อนๆมาให้ความช่วยเหลือทุกทีจากมิตรภาพที่เกิดขึ้นแบบงงๆนิดหน่อยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยมิตรภาพที่สวยงามของผองเพื่อนในจินตนาการของเรื่อง Foster Home แหละนะบลูนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ตัวเองหรอกว่าตัวเองทำผิดอยู่จนเพื่อนๆเนี่ยต้องเข้ามาเตือนซึ่งบลูเองก็พยายามปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับถ้าสุดท้ายก็จะโดนความเพี้ยนเข้าครอบงำจนตะบะแตกทุกทีกว่าจะเข้าร่องเข้ารอยได้ก็ จบตอนนั่นแหละครับ อีกทั้งบลูเนี่ยยังเป็นพวกที่ชอบเติมสีตีไข่ตลอดเวลาที่กำลังจะเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังนะครับ บางทีเรื่องที่เจอมาเนี่ยมันธรรมดามากๆ แต่พี่แกชอบเอามาเล่าให้ดูเวอร์ บางทีก็ชอบบังคับให้คนอื่นทำเรื่องถูกให้เป็นผิด แม็กเนี่ยโดนประจำ แล้วจริงๆที่เห็นบลูบ้าๆบอๆแบบเนี้ยแต่จริงๆเขาฉลาดมากนะครับ เพียงแต่ความฉลาดมักจะถูกบดบังด้วยความสมาธิสั้นอยู่ตลอดๆก็เลยไม่ค่อยได้โชว์มุมนี้สักเท่าไหร่บลูนั้นยังเป็นพวกที่ขี้เกียจขี้เกียจเรียกว่าขี้เกียจตัวเป็นขนเลยก็ว่าได้ เขาเนี่ยไม่ชอบทำงานมากๆ คือมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งชื่อตอน Squeeze the Day บลูนั้นเผลอเอาขนมหล่นพื้นใช่ไหมแค่ก้มไปเก็บก็ได้กินแล้ว แต่เขาเนี่ยเลือกจะเดิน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 ไปทั่วบ้าน เพื่อเรียกให้คนมาเก็บขนมบนพื้นให้หน่อยใช่ครับแค่นั้นเลย จริงๆจะบอกว่าขี้เกียจก็ไม่เชิงนะ แต่เป็นพวกที่ไม่ชอบทำงาน แล้วก็เป็นพวกหัวหมอซะมากกว่า จริงๆบลูไม่ได้ถึงขั้นต่อต้านกฎระเบียบอะไรในบ้านขนาดนั้นหรอกนะครับ เวลาแม็กบอกว่าอย่าทำเรื่องไม่ดีนะ ก็มีหลายครั้งที่พี่แกหยุดทำให้ เหมือนตอนที่จะขว้างแจกันใส่เทอร์เรนซ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมพอแม็กเตือนบลูก็หยุด แต่ว่าทั้งหมดที่ทำให้บลูดูเป็นพวกแหกกฎเนี่ยเหตุผลเดียวเลยครับ พี่แกเหม็นหน้ามิสเตอร์เฮลิแมนเฉยๆนั่นแหละและแน่นอนบลูนั้นเป็นพวกที่ปากร้าย ปากไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ชอบพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น เพราะถูกอีโก้ครอบงำอยู่บ่อยๆ แต่ถึงจะเป็นคนที่ดูร้ายๆแบบนั้นนะ แต่เขาไม่เคยทอดทิ้งแม็กเพื่อนรักเลยนะครับ เห็นได้ชัดที่สุดในตอน Nightmare on Wilson Way ที่ตัวเขาเนี่ยหนีออกมาจากบ้านที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ทีเนี้ยบลูเขารู้ว่าเฮ้ยแม็กยังติดอยู่ในบ้านนี่นะก็เลยตัดสินใจฝ่าซอมบี้กลับเข้าไปช่วย เรียกว่าแสดงให้เห็นมิตรภาพของบลูแบบสุดๆเลย แล้วก็ยังมีอีกหลายตอนเลยที่บลูเนี่ยจำเป็นต้องเลือกสิ่งที่อยากทำกับเลือกไปช่วยเหลือเพื่อน สุดท้ายบลูนั้นก็จะเลือกแม็กทุกที แม้บางครั้งจะมีบ้างที่พี่แกจับปลาสองมือจนทุกอย่างมันพังเละไปเป็นท่านะครับ คือเอาง่ายๆบลูเนี่ยเป็นตัวละครที่รักเพื่อนพ้องมากๆ แต่ว่าปากแข็งชอบก่อความวุ่นวายเรียกร้องความสนใจ และเป็นตัวปัญหาตลอด ทั้งหมดนั้นก็เพราะพี่แกอยากมีซีน อยากให้เพื่อนๆแคร์ แม้บางเรื่องเนี่ยจะวุ่นขนาดที่ทำให้เราคนดูคิดว่านี่เอ็งเป็นบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย ใช่ครับ ถ้าใครดูจะรู้ว่าบลูมันเพี้ยนเบอร์นั้นเลยแหละครับ ตลอดเรื่องราวที่ผ่านมา แม้ว่าเจ้าบลูมันจะเป็นตัวแสบของบ้านในจินตนาการ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบลูนั้นมันก็เป็นหัวโจกในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ผูกมิตรกับคนอื่นเขาไปทั่วเลย หลัก ๆ เนี่ยก็จะเป็นแม็กที่สร้างตัวบลูขึ้นมาเมื่อ 5 ปีก่อน ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะครับ ทั้งคู่นั้นมีความพิเศษตรงที่ไม่ใช่แค่เพื่อนในจินตนาการทั่วไป แต่คือออกผจญภัยและสร้างเรื่องราวไปด้วยกันเลย โดยหลังเลิกเรียนนั้นแม็กจะแวะมาที่ฟอสเตอร์โฮมทุกวันเพื่อมาเยี่ยมบลูให้แน่ใจว่าเพื่อนรักของเขาจะไม่ถูกพาตัวไปไหน แต่ถึงจะสนิทกันมากก็เถอะ แต่ทั้งคู่เนี่ยเรียกว่านิสัยต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ขณะที่แม็กจะเป็นเด็กที่มีเหตุมีผล มีศีลธรรม แต่เจ้าบลูเนี่ยจะชอบพาออกนอกลู่นอกทางอยู่เรื่อย เพราะงั้นการมีตัวตนของบลูก็เหมือนเป็นอีกด้านของจิตใจเด็กน้อยที่ท้าทายศีลธรรมของเขาอย่างมากเลย อารมณ์แบบจิตใต้สำนึกร้ายๆอะไรทำนองนั้นได้เลยครับความสัมพันธ์ของบลูกับแม็กนั้นจะออกแนวซึนๆนะครับ โดยเฉพาะพี่ฟ้าของเราเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงออกว่าเขาห่วงเพื่อนขนาดไหน แต่เมื่อไหร่ที่มีใครบางคนพยายามจะแยกเขาออกจากแม็กนะพี่แกจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เพื่อนรักคืนมาเลยทีเดียว ซึ่งเราก็จะเห็นแบบเนี้ยอยู่หลายตอนนะครับ ทั้งคู่จะผลัดกัน save กันไปกันมา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแม็กมากกว่าที่คอยปกป้องบลูเพราะพี่แกชอบทำตัวเพี้ยนๆก่อเรื่องอยู่เรื่อย ถือเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่สร้างสีสันให้กับเรื่อง Foster Home อย่างมากเลยแหละครับและในเรื่องความสัมพันธ์ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงบลูกับมิสเตอร์ฮาริแมนกันบ้าง ซึ่งเรียกว่าเป็นคู่กัดกันก็ได้ เพราะว่าบลูเนี่ยมักจะมีปัญหากับมิสเตอร์ฮาริแมนอยู่เรื่อย เหตุเพราะมิสเตอร์ฮาริแมนนั้นเป็นคนที่จริงจังมากๆ และจะไม่ยอมให้ใครประพฤติตัวไม่เหมาะสมในบ้านหลังนี้เด็ดขาด และในฐานะผู้คุมกฎในฟอสเตอร์โฮมเขาเนี่ยเคร่งมากๆ เพื่อให้บ้านหลังนี้เรียบร้อยเป็นระเบียบใช่ไหมแต่ก่อนนะมีไอ้เจ้าบลูอยู่ก็คงต้องมีเรื่องวุ่นๆสักวันหนึ่งนั่นแหละเรื่องราวของทั้งคู่จะมีช่วง peak ที่ตีกันจริงๆด้วยในตอน The Blue Super Dude and the Magic Potato of Power เรียกว่าตีกันแบบระเบิดระเบ้อไปเลย แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบลูกับมิสเตอร์ฮาริแมนก็ยังเป็นเพื่อนในบ้านหลังเดียวกันอยู่ แม้จะคอมเมนต์กันบ้างเป็นระยะระยะก็ตาม และอีกคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแฟรงกี้นั่นเอง ความสัมพันธ์ระหว่างบลูกับแฟรงกี้เนี่ยก็เหมือนกับแม็กนั่นแหละ คือเหมือนดาบสองคม รักก็รักกันมาก แต่พอจะตีกันเนี่ยก็ fight กันแบบสุดๆเหมือนกัน โดยที่ส่วนใหญ่แล้วหน้าที่ของแฟรงกี้ในฐานะคนดูแลบ้านก็จะต้องดูแลรับผิดชอบให้เรียบร้อยใช่ไหม แต่ก็ต้องมาเจอกับเจ้าบลูหัวกบฏชอบก่อความวุ่นวายอยู่ตลอด มีครั้งหนึ่งในตอน Fools and Regulations ที่มิสเตอร์ฮาริแมนสั่งให้แฟรงกี้ตามเก็บกวาดสิ่งที่บลูมันก่อเอาไว้ แต่เจ้าบลูเนี่ยก็จะมาป่วนไม่เลิกด้วย ก็เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเขาไปทั่วนั่นแหละ โถไอ้เจ้าตัวฟ้าเอ้ย ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการออกแบบตัวละครบลูกันบ้างดีกว่าครับ คือมันมีการเปิดเผยมานะว่าตัวละครบลูเนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกเลยที่เครกแมคคาเคนได้สร้างขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นบลูก็ยังเป็นเหมือนเยลลี่สีน้ำเงินตามชื่อนั่นแหละ ในตอนแรกเนี่ยบลูถูกวาดออกมาเป็นคล้ายๆกับผีผ้าคลุม แต่ว่าเป็นสีฟ้าเดินไปเดินมาไม่มีขานะครับ อารมณ์แบบผีผ้าห่มที่เด็กๆ ชอบเอามาคลุมโปงหลอกเด็กคนอื่นเลย ซึ่งทาง Cartoon Network เนี่ยก็เคยออกมาบอกว่าบลูเป็นผีผ้าห่มจริงๆนะเพราะต้นกำเนิดของบลูก็มาจากที่แม็กต้องเสียผ้าห่มผืนโปรดไปนั่นเอง แต่ทว่าบางสื่ออย่าง The Providence Journal ก็เคยมีการกล่าวว่าบลูนั้นไม่ใช่ผีผ้าห่มอย่างที่คิด แต่ว่าพี่แกเป็นเยลลี่สีฟ้าด้วยเหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าตกลงพี่แกเป็นอะไรกันแน่นะครับ เพราะไม่เคยถูกพูดถึงในซีรีส์เลย เพราะงั้นเราก็คงต้องจินตนาการตามชื่อเรื่องไปกันก่อนนะครับ นอกจากนี้ถ้าเราดูจาก concept art ที่เครกแมคคาเคนวาดมาหลากหลายมากๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นพี่ก้อนสีฟ้าก็สมกับเป็นเพื่อนในจินตนาการจริงๆนะ เพราะว่าแต่ละแบบก็คือภาพที่เราชอบวาดกันบนหนังสือเรียนชัดๆเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้จนสุดท้ายเราก็จะได้มาเป็นบลูแบบที่เราเห็นในเรื่อง และกลายมาเป็นตัวละครที่เรารักจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง เพราะงั้นใครที่มีเพื่อนในจินตนาการทำความรู้จักกันไว้นะครับ ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาอาจจะได้ออกมาโลดแล่นบนจอทีวี แบบเจ้าบลูก็เป็นได้ และเหล่านี้ก็คือข้อมูลในเรื่องราวของ Foster Home ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องราวนอกจอกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าถ้าใครคิดถึงพี่ฟ้าของเราห้ามพลาดช่วงนี้เด็ดขาดเลยนะครับบลูเนี่ยเอาจริงๆถือเป็นตัวละครที่มีคนทั้งรัก มากๆ และก็อย่างว่านิสัยพี่แกก็น่ากำหมัดซะเหลือเกิน ก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ผู้คนก็อาจจะหมั่นเอาได้ในเวลาเดียวกัน ชื่อของบลูที่สะกดด้วย BLOO เนี่ยแม้จะไม่ได้มีบอกอย่างชัดเจนนะครับ แต่เราก็อนุมานได้ว่าบลูนี้ก็หมายถึง blue ที่แปลว่าสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน แต่ว่าเป็นการเล่นคำนั่นแหละครับบลูเป็นตัวละครตัวเดียวนะครับที่ปรากฏในซีรีส์ทั้งหมดรวมถึงเรื่องสั้นทั้งหมดด้วย และเขายังไม่เคยหายไปไหนจนกระทั่งยาวไปตอนจบ และลามไปยันแฟนฟิกเลยทีเดียว พี่แกก็ยังอยู่ ดูเหมือนว่าบลูนั้นจะแพ้ดอกไม้นะครับ ซึ่งในตอน Challenge of the Super Friends มีการบอกเอาไว้ว่าพี่แกแพ้ดอกไม้ แถมในตอน One False Movie ยังบอกว่าบลูแพ้มะเขือเทศอีกด้วย ตัวละครบลูเนี่ยเคยไปปรากฏในการ์ตูนหลาย ๆ เรื่องด้วยนะครับ อย่างใน The Powerpuff Girls ก็เคยไปโผล่ซึ่งสลับกันในตอนแรกของ Foster Home เจ้าโมโจโจโจก็ปรากฏตัวในเรื่องนี้เช่นกัน เหตุก็เพราะคริกแมคคาเคนเป็นผู้สร้างของ 2 เรื่องนี้นั่นเองบลูนั้นเคยไปปรากฏตัวสั้น ๆ เป็นของเล่นในตอน Scramble Eggs ของ DC Superhero Girls ด้วย ใน The Grim Adventures of Millie and Mandy มีการตัดกระดาษแข็งเป็นรูปบลูในตอน Billy and Mandy Moon to Moon ที่มาคู่กับแม็กเลยด้วย และบลูนั้นยังไปปรากฏตัวท่ามกลางผู้ลี้ภัยในตอนสุดท้ายของ Wonder Over Yonder ซีรีส์ของดิสนีย์ที่พัฒนาโดยคริกแมคคาเคนอีกด้วย เรียกว่าโผล่ข้ามค่ายกันไปเลย ว่าแต่ทุกคนเห็นบลูกันหรือเปล่า เขาซ่อนอยู่ในกองทัพตัวการ์ตูนเหล่านี้แหละ ไหนใครเห็นบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ชวนให้สังเกตกันขำๆนะครับ เราจะเห็นว่าไอตัวการ์ตูนที่เครกแมคคาเคนวาดให้กับดิสนีย์เนี่ย มันจะมีตัวการ์ตูนที่คล้ายกับ Powerpuff Girl ด้วย แล้วก็ยังมีคล้ายกับพวก South Park แล้วก็ยังมีเป็นพวกตัวร้ายที่คล้ายๆในเรื่องซามูไรแจ็คอีกด้วยแหละครับ เรียกว่าลายเส้นของพี่แกนั้นมีเอกลักษณ์มากๆ แต่ทุกคนอย่าลืมหาบลูกันนะว่าซ่อนอยู่ที่ไหน ซึ่งเหตุที่พี่แกไปโผล่นั่นโผล่นี่เต็มไปหมดเนี่ยพอตัวผู้สร้างก็ส่วนหนึ่งครับ แต่อีกส่วนคือดีไซน์ของบลูเนี่ยมันวาดง่ายมากๆ ไปโผล่ไหนก็ได้ชิลๆและด้วยความที่ดีไซน์ของบลูเนี่ยมันดูเรียบง่าย แล้วก็คนชอบมากๆแบบนี้ ทีเนี้ยพวกผู้ผลิตของเล่น หรือว่าผลิตพวกตุ๊กตาเนี่ยเรียกว่ายิ้มเลย เพราะจะทำเป็นเสื้อก็ได้ จะทำตุ๊กตา หรือจะทำเป็น figure ก็ได้ ไปจนถึงชุดคอสเพลย์ก็ทำได้ง่ายมากๆ เราก็เลยเห็นสินค้าที่เป็นรูปบลูเต็มไปหมดและหลากหลายมากๆด้วยนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเพื่อนในจินตนาการของเราวัยเด็กอย่างเจ้าบลูแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความรู้สึกนะ ทั้งรักและก็ทั้ง อย่างว่าแหละ และสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ คิดถึงวัยเด็กกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และก่อนจากไปเนี่ยขอทุกคนแค่คนละ1ไลค์ให้กับพวกเราก็ถือเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดการ์ตูนที่รัก และคิดถึงกดติดตามพวกเรา Lost in Toon ไว้ได้เลยนะครับ